เมื่อเพื่อนเกือบตกจากสะพาน พวกเขาจับมือกันแน่น ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ยูฟาพลัสเปิดแล้วที่นี่ ให้บริการมามากกว่า 10 ปีครับเราเดียวไม่ต้องโยกให้เสียเวลา เปิดกล่องปริศนาลุ้นรางวัลมากถึง 8 หลัก รีบมาจอยกันที่ @789steps มี S ลงท้าย
กลางคืนอันเงียบสงัด เด็กทั้งสามหลงอยู่ในกรุงโรม ดวงตาพวกเขาหยุดที่โคลอสเซียม ซึ่งยืนตระหง่านราวกับรอคอยบางสิ่ง ทันใดนั้น แสงสายรุ้งเจิดจ้าโผล่ขึ้นจากใจกลางเวที แปรเปลี่ยนเป็นสะพานที่พาดขึ้นสู่ท้องฟ้า พวกเขาตัดสินใจก้าวสู่สะพานที่ส่องสว่าง แม้หัวใจสั่นไหว แต่ความกล้าก็นำพา ที่ปลายสะพานปรากฏร่างนักสู้โบราณ แววตาคมดุคอยทดสอบความกล้า บททดสอบแรกเริ่มขึ้น ห้ามพูดโกหก ความจริงคือสิ่งเดียวที่จะพาพวกเขาก้าวต่อไป เมื่อเพื่อนเกือบตกจากสะพาน พวกเขาจับมือกันแน่น ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นักสู้โบราณยิ้มเล็กน้อย แววตายอมรับความจริงใจและมิตรภาพที่แท้จริง สะพานสายรุ้งขยายยามออกไป พวกเขาก้าวเดินอย่างมั่นใจสู่เส้นทางแห่งความหวัง สุดปลายสะพาน ประตูเรืองแสงเปิดออก นำพากลับสู่บ้านที่คุ้นเคย พวกเขากลับมาสู่โลกจริง ด้วยมิตรภาพที่แน่นแฟ้น พร้อมสายรุ้งที่ยังคงส่องแสงอยู่ไกลๆ